ເຮັດອະເລີ
ອ່ະ ສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂົ້ວໄກ່ ຂົ້ວໄກ່ສະກ້ອຍເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ກ້ອຍໄກ່ຫຍາບ
ກ້ອຍໄກ່ຫຍາບ
ໃຫ້ເພິ່ນຂົ້ວ ມື້ນີ້ບໍ່ສະບາຍ
ກ້ອຍໄກ່ນາປົງ
ເອົ້າ ກ້ອຍໄກ່ນາປົງໃສ່
ກ້ອຍໄກ່ນາປົງ ເຫຼົ້າຂາວເມືອງຄົງ
ເດັກໄກ່ກໍໄດ້ ໃສ່ຊີ້ນໄກ່ ອົງຈະເທົ່ານັ້ນວະ
ອົງມັນ
ອ່າ
ເຮັດສ່ຳນີ້ລະພໍດີກິນ ເຮັດຫຼາຍບໍ່ກິນບໍ່ເບິດ
ວ້າວ ວ່າບໍ່ເບິດ
ອືມ
ກິນໄປການ ບໍ່ໄດ້ກະບັກຕົວງອກ ເອົາວ່າຈະໄກ່ໃສ່ເດີ້ພໍ່ເຖົ້າ ຊ່ອຍໃສ່ເດີ້
ອືມ
ສັ່ງໄດ້ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດໄດ້ ສັ່ງສັ່ງເຮັດໄດ້ ຂະ ນ້ອຍເຈັບ
เป็นไอพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ຂະນ້ອຍເຈັບຂາ ຂະນ້ອຍບໍ່ເຮັດ ປ່ອຍຜົວເຮັດມື້ນີ້ ອ້າວ ເຮັດເຮັດເຮັດ ຊິຄຸ້ມໃຫ້ເຮັດ <laughs> ຄຸ້ມຫົວໜ້າເຮັດໄດ້ບັດນີ້ ຫົວໜ້າກໍເຮັດດີຢູ່ດອກຫົວໜ້ານີ້ ຢືນກໍຢືນບໍ່ໄດ້ ນັ່ງນັ່ງນັ້ນນີ້ ພະເຈົ້າຂົ້ວເອົາຕິບໍ່
ອືມ
ຜັກແລ້ວກໍໄປຂົ້ວ ເອົາເກືອໃສ່ກ່ອນ ເອົາບັກນາວໃສ່ໄດ້ບໍ່ໄດ້ ໃສ່ບັກຂາມນີ້ເດີ້ເຊົ້າເດີ ນ້ຳຕົ້ມເຮົາບໍ່ຢາກສົດເด้อ ສົດເด้อแซ่บเด้อ ถ้าได้กินยาเนี่ย ให้หัวหน้าเฮ็ดก้อยไก่มาเด้ นี่เมื่อยละ เจ็บหัวเข่าหัวขา ຊີ້ນແຫ້ງຂ້ອຍເບິດแล้วว่ะ นี่แม่นว่ะ บ่แม่นติ โอ้นี่นี่
ມາແຕ່ການເລີຍຊິພັກຜ່ອນເລີຍ <laughs> ບໍ່ໄດ້ພັກຜ່ອນ
ເຮັດແລ້ວຈັ່ງພັກພໍ່ເຖົ້າເອີຍ ເຈົ້າหังอยากเฮ็ดไป มันมีเบียกไปหลายอยู่ทางมื้อนี้ก็สิมาค่ำหน่อยหนึ่ง ไปรษณีย์เอาหนังสือมาติดหน้าบ้านสามเทื่อแล้วยังบ่ได้รับ
อยู่มาคนกำลังไปเฮ็ดเวียกเนาะมาติดมันก็บ่มีไผนั่นเลย
ยาลูกอื่นลูกข้อยก็มา มาอื่น มันเป็นของสำคัญเขาบ่ให้เอาไว้โดยที่
อืม
บ่ผักเอา
บ่
ผักไก่หลาย <coughs> ไก่บ่ผัก มันสิบ่เป็นตอนคือตอนขัวนี่วะ
สององค์ สี่องค์ก็หลายเติบเลยเนาะ
เอาหนังหมูได้ใส่แหน่พ่อเฒ่า อันนี้ในหมูนั่นหนัง ใส่มันอันแซ่บมัน
มันแซ่บ
แซ่บเด้อเนาะหนังหมูใส่กับก้อยไก่ก็แซ่บเลย นี่ให้เพิ่นเฮ็ดได้มันนี่บ่เฮ็ดได้ เมื่อยล่ะ ให้หัวหน้าเฮ็ด หัวหน้านอน
คนน่ะก็เมื่อยคือกัน เจ็บคือกัน
เมื่อยก็เฮ็ดแหล้วเฮ้ย เมื่อยก็ได้เฮ็ดหัวหน้านะบ่ได้เจ็บขาคือข้อย เพิ่นเพิ่นเจ็บเมื่อก่อนเมื่อวันอาทิตย์นั่นเพิ่นเซา ขน้อยเพิ่นกำลังเริ่มเจ็บตั้งแต่คืนนี้มาโอ้
ยังเจ็บอยู่เจ็บอยู่นะย่างเครื่องอยู่
เครื่องแห้งบ่
อืม
เฮาบ่เป็นอย่างนั่งก็เจ็บนอนก็เจ็บ <laughs> พี่น้องเอ้ย เนียนมะเขือแนวจะถ้วยไว้เด้อเฒ่า อยากกินข้าว บ่ได้เอาปลาออกมาก้อยกิน ปลาไว้เวียดเท่านี้
อืม นี่แล้วปูปลา มันก็บ่ยากกัน
มาก้อยกิน มาก้อยกิน ก้อยกินก็แซ่บอยู่ดอกปลา ไผสิว่ามันบ่แซ่บ แจ่วบักเขือไปกินกับซี้นแห้งมื้อเช้า ซี้นปิ้ง ก็แซ่บอยู่ ตอนนั้นมีอันเครื่องมาตรการบ่ทันมีอันน่ะ เก็บในนี้ พวกกะเพราให้กินนะ เพิ่นย้านมันค่ำ มีหยังมีแนวกินดินแนวนั้น
อืม
บ่มีหยัง
บ่มี อื้ออันนี้ เมื่อกี้เขาบ่ได้ไปกินเช้านี่
ก็จะนึ่งอีก บ่เจ็บ ก็จะบวชมันก็หน่วยใหญ่โพด <coughs> หน่วยใหญ่มันไข่มันสองแตะพุ่นว่ะ <laughs> มันจักสิพอกินนะมันจักสิเต็มอะ หน่วยใหญ่โพดพ่อเฒ่าเอ้ย เฮ็ดน้ำหวานกินแซ่บอยู่ มา แช่น้ำ ปูนไว้ก่อนปาดแช่น้ำปูนไว้ก่อน มาเฮ็ดน้ำหวานกินก็สิแซ่บอยู่ ผัวเข้าครัวมื้อนี้คือสิแซ่บอยู่ลาบไก่ในลาบไก่นี่พี่น้อง อกไก่มีแต่อกมา เอา เกลือใส่ก่อนติประตูจักหน่อย เกลือใส่จักหน่อยก่อน ขันๆเกลือใส่
ได้หลายเติบอยู่ได้
ก็หลายไปสิเว้าเนาะสี่โตเออสี่องค์
โอ้ขวดคิดเป็นนัวก่อนเลย
เป็นทั่วก็กินเปลือง เฮ็ดต้มมัน
มาอยู่เซอร์
พู้นน่ะ ตุถึง
อยู่บ้านแต่ข้าวตะกี้ถุงน้อยๆสามสามนิ้ว
ตุง โอ้เขาขายย่อยอันนั้นเขาเจ้า
พ่อแม่ใส่นิดเดียวเด้
เป็นนัวกาไก่
บ่ได้ใส่หลายเด้
เป็นนัวกาไก่อันนั้นน่ะ หัวไก่จนเถินอยู่นี่ ซื้อผักมากินกับก้อยไก่เด้พี่น้อง ผักกาดก็ซื้อมาจากตลาด งามๆนะ ผักของเจ้าของบ่เอามากินดอกเอาจะซื้อผักมากินนี่เลย เห็นว่ามันงามก็ได้ซื้อมากิน หอมป้อมก็เกิดนำก็บ่ทัน บ้านน่ะก็เหยียบทิ่มนำ เนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้กิน ก็เลยบ่ได้ปรุง อิหยังอะเจ้า
เลือดเป็ดเป็ด
จะใส่ไก่หยังอ่ะ
อ้าวบ่ใส่ก็บ่แซ่บเด้
อ๋อพ่อเฒ่าได้สร้างเฮ็ด
สร้างเฮ็ดจั่งใดบ่เคยกิน
คือบ่เอาเกลือใส่
เคยกินบ่
อ้อ
ถ้าอบใส่ไมโครเวฟเปื่อยก็บ่โอ้บ่ได้มัน
มันก็สุกล่ะ เอาบ่วงมาเลย ขุดๆเอา ระวังว่าซักมือเจ้าของ จากนั้นมันแตกแล้วมันดูหดก้นจ้ะ บ่วงแบนหั่นนะมาขูดๆๆเอา จั่งมีดซักเจ้าของ เลือดเป็ดเขาขายนะพี่น้อง มันจะมาใส่ก้อยไก่ ขัวใส่กัน เอาบ่วงแบนน่ะมาขูดเอา
ตัดซะก่อน บายเลือด
ฮะ
ตัดซะก่อน เคล็ดลับมันนี่
<laughs> มีเกล็ดดับ ใส่น้ำหอมนี่ โอเคพี่น้องสิเฮ็ดก้อยไก่ละ
เคล็ดลับมัน มาเปิดน้ำร้อนใส่ซะก่อน
มันก็เปื่อยบ่ล่ะ ใส่เบิดหั่นวะ ใส่เบิดหั่นวะ ใส่เบิดหั่นก็ใส่ เอาไปขัว
เคล็ดลับ
โอ้เจ็บแอวแฮงพี่น้อง
อ่าหันหนังใส่ฮีทเด้อในถ่ายคลิปไปหันหนังใส่ฮีทเด้อ
บอกการยาว ใส่อิหยังแหน่ในต้ม
เสร็จไปแดกแป้งนัว
เอาลงๆที่ให้มันดังมันเปื่อย
เบิ่งเอาอันนั้นก่อน เอาแป้งนัวก่อนเด้อหน้าตา ขออนุญาต
เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้องเอ้ย สร้างนี่นะมัน เพิ่นเฮ็ดต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นเบิ่งดู จะใส่หลายแป้งนวล พอละ มันได้โอเวอร์ได้บ่ดีเลย เอาโอเคพี่น้อง เบิ่งกินก้อยไก่เด้อบ่แลงเด้อ อยู่ดีมีแฮงก้อยไก่แล้วก็กินนะ
ถ้ากินถ้าเบิ่งตอนกินเนาะ
สิบ่ได้ตัดสิบ่ได้ต่อดอก อื้ออย่ามาดะบาย